ของดีต้องมีติดบ้าน จัดบ้านให้รวย ถูกหลักฮวงจุ้ย บ้านจะดีอยู่แล้วรวย เงินไหลมาเทมา จัดบ้านให้รวย วางของดีให้ถูกที จะอยู่ดีมีสุข เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านได้ ของดีมีติดบ้าน ห้ามทิ้งเด็ดขาด ทำให้ดวงดีมีโชคลาภ เงินทองเข้าบ้านรัวๆท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ถ้าใครกำลังเจอปัญหา ทำงานอย่างหนัก ทำทุกอย่าง เพื่อสร้างรายได้หลายทาง ซึ่งเงินก็ได้เยอะ แต่ไหลออก ไม่เคยเก็บเงินได้สักที ทั้งทั้งที่ประหยัดและอดออม จนทำให้ชีวิตแทบไม่มีความสุข ซึ่งอาจเกิดขึ้นกับหลายคนจากหลายสาเหตุค่ะ สาเหตุหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้แก้ไขคือ ตรวจดูที่บ้าน ว่ามีจุดที่ทำให้เงินไหลออกบ้างหรือไม่ จากนั้นก็ทำการเปิดบ้านต้อนรับโชคลาภเงินทองเข้าบ้านได้เลยค่ะ ด้วยหลักฮวงจุ้ยบ้านเรียกทรัพย์เสริมสิริมงคล ให้กับครอบครัวและชีวิต แม้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีนักอย่างที่ปรารถนาก็ตาม แต่วิธีการปรับฮวงจุ้ยก็จะช่วยให้ดีขึ้นได้ ให้เกิดสมดุลในเรื่องการเงิน การงาน การเรียกทรัพย์ได้ มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องรู้ค่ะว่า หาตำแหน่งถังเงินถังทองในบ้านของเราให้เจอ ต้องรู้ว่าตำแหน่งรับทรัพย์ของบ้านเรานั้นอยู่ตรงไหน วิธีการง่ายๆก็คือ ให้ยืนหันหน้าเข้าบ้าน โดยยืนอยู่บริเวณประตูบ้าน ซึ่งตำแหน่งท้ายของบ้านฝั่งซ้ายมือ นี่แหละค่ะ คือตำแหน่งถังเงินถังทอง และวิธีการเหล่านี้ยังสามารถใช้หาตำแหน่งรับทรัพย์กับห้องอื่นๆของบ้านได้อีกด้วยค่ะ ข้อสอง ถ้าเจอตำแหน่งรับทรัพย์แล้ว อย่าปล่อยให้ตำแหน่งรับทรัพย์ หรือตำแหน่งถังเงินถังทอง สกปรก เรื่องความสะอาดไม่ใช่แค่หลักฮวงจุ้ยเท่านั้นค่ะ ที่ให้ความสำคัญ เพราะการทำให้พื้นที่ใดๆในบ้าน โล่งสะอาดไม่สกปรก ย่อมเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะในตำแหน่งรับทรัพย์นั้น ก็ควรทำความสะอาดอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้มีของวางกองเกลื่อน เต็มห้องไปหมดค่ะ ข้อสาม ถ้าหากในบ้านมีของแตกหัก ของพัง ของชำรุด หมดสภาพการใช้งานแล้ว ก็อย่าเก็บไว้เลยค่ะ เพราะของที่ใช้ไม่ได้นั้น จะทำให้เกิดพลังงานแย่ๆในบ้าน จึงต้องรีบเอาออกจากบ้านโดยด่วนค่ะ ข้อสี่ ที่สำคัญนะคะ เงินคือของสูง บางคนอาจมีกระปุกออมสินไว้ในบ้าน แต่กลับวางไว้ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม อาจเป็นเพราะต้องการซ่อนให้ลึกลับที่สุดนั่นเอง แต่ตำแหน่งที่เราอยากแนะนำคือ ตำแหน่งที่สูงสูงค่ะ อย่าเอาเงินไว้ในลิ้นชักที่อาจจะถูกทับด้วยข้าวของที่ไม่เหมาะสม ข้อห้า รวมทั้งสมุดบัญชีธนาคารก็ให้ไว้ในตำแหน่งรับทรัพย์ในบ้าน เพราะสมุดบัญชีก็ถือเป็นของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทอง ดังนั้นตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับสมุดบัญชีมากที่สุดคือตำแหน่งรับทรัพย์ค่ะ นอกจากนั้นยังแนะนำให้เก็บสมุดบัญชีไว้อย่างเรียบร้อยใส่ซองพลาสติก หรือเก็บแยกจากเอกสารอื่นๆอย่างชัดเจนด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ เพราะบ้านคือที่เราอยู่อาศัย หากอยู่ดีมีสุขก็ดี หาอยู่ดีแล้วรวยก็ยิ่งจะดี การเรียกทรัพย์เข้าบ้านนั้น ครูบาอาจารย์ท่านเน้นย้ำว่า ต้องมีห้าอย่างนี้ ต้องมีต้องจัดให้ถูกที่ คือสิ่งจำเป็นที่ต้องมีติดบ้านอย่าให้ขาด และจัดวางให้ถูกที่ด้วยค่ะ อันได้แก่ ข้อหนึ่ง ข้าวสาร ข้าวสารในหลักฮวงจุ้ยที่ดี ที่เชื่อกันมาอย่างยาวนานคือ ข้าวสารต้องเต็มถังอยู่เสมอเสมอ ห้ามขาด ห้ามพร่องเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าจะทำให้เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัยจะไม่ติดขัด เงินทองไม่ร่อยหรอ เหมือนข้าวที่มีอยู่เต็มถังเสมอเสมอค่ะ ข้อสอง ไข่ไก่ ไข่ไก่ ตามความเชื่อ ไข่ไก่เปรียบดังทองคำ ตามหลักฮวงจุ้ย ควรใส่ตะกร้าไว้ทั้งหมด แปด ฟอง และวางในห้องครัว จะช่วยเสริมดวงการเงิน ทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวยค่ะ ข้อสาม จาน จาน ตามหลักความเชื่อ รวมถึงภัตตาคารใหญ่ๆ จะเชื่อถือเรื่องนี้มากค่ะ คือหากสังเกตดีๆ จะเห็นว่าภัตตาคารใหญ่ๆ จะนิยมจานทรงกลมสีขาว เป็นเพราะว่าจานทรงกลมสีขาว เป็นตัวแทนของรากฐานอันอุดมสมบูรณ์ ช่วยเกิดความมั่นคง ตั้งแต่รากฐานค่ะ ข้อสี่ เตาไฟ เตาไฟตามความเชื่อแล้ว เตาไฟเป็นตัวแทนโชคลาภของคนในครอบครัว จึงนิยมตั้งเตาไว้ติดกำแพง หรือผนังทึบ หากว่าวางไว้ลอยๆ จะทำให้ขาดพลัง ขาดโชค การเงินมีปัญหา ข้อห้า ห้องครัว ห้องครัวตามความเชื่อโบราณแล้ว ห้องครัวเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ของบ้าน ตำแหน่งที่ตั้งของห้องครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ ห้องครัวที่ดีนั้นไม่ควรตั้งอยู่หน้าบ้านหรือกลางบ้านโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้เงินทองรั่วไหลออกได้ง่าย โชคลาภที่จะได้ก็อาจถูกคนอื่นเขาแย่งไปค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ เรื่องวิธีเรียกทรัพย์เข้าบ้านตามหลักฮวงจุ้ยที่ควรคำนึงในบ้านคือ ข้อหนึ่ง เลือกใช้สี สีที่สื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวย การเลือกโทนสีเพื่อแต่งบ้านเสริมความมั่งคั่งนั้น จะเน้นไปทางสีทองเป็นหลัก เนื่องจากเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและมั่งคั่ง โดยเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ หรือของแต่งบ้านที่มีลวดลายสีทองก็ได้ค่ะ ข้อสอง เปิดบ้านให้โล่ง ต้อนรับพลังงานดีๆ ท่านผู้ฟังคะ ก่อนจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ย พลังงานที่ดี เชื่อว่าทำให้ชีวิต มีแต่เรื่องมงคล ดังนั้นเราจึงควรทำบ้านให้โล่งเข้าไว้ จัดเฟอร์นิเจอร์ และข้าวของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และที่สำคัญ ต้องหมั่นทำความสะอาดบ้าน อย่าให้มีสิ่งสกปรกที่คอยเป็นอุปสรรคขวางกัน ติดไว้ภายในบ้าน ควรกำจัดทิ้งเสียด้วยค่ะ ข้อสาม แต่งบ้านด้วยธรรมชาติ พลังในธรรมชาติ เป็นพลังงานที่อุดมสมบูรณ์ หากเรานำต้นไม้ใบเขียว หรือต้นไม้มงคล มาประดับตกแต่งตามมุมต่างๆในบ้าน จะเกิดผลดีต่อบ้าน และทิศที่เหมาะสมกับการวางต้นไม้คือ ทิศตะวันออก และทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เรื่องต้นไม้ที่จะแนะนำในวันนี้มีต้นไม้อะไรบ้าง มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ต้นเงินไหลมา ต้นเงินไหลมา เชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคล หากนำมาปลูกไว้ในบ้าน จะช่วยให้เกิดความมั่งคั่ง เสริมดวงเรื่องการเงิน พร้อมทั้งยังช่วยสร้างเสน่ห์ และสิริมงคลให้กับผู้ปลูก สาเหตุที่หลายคนนิยม ปลูกต้นเงินไหลมา เพราะในอดีตคนไทยโบราณมีความเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นเงินไหลมา ก็จะช่วยเสริมสิริมงคล ช่วยให้มีเงินทองไหลมาเทมา เกิดความมั่งมีร่ำรวย อีกทั้งยังสร้างเสน่ห์ให้กับผู้อยู่อาศัย โดยการปลูกนั้น ให้ไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านค่ะ ข้อสอง ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ หรือต้นเศรษฐีมีทรัพย์ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ หรือต้นเศรษฐีมีทรัพย์ เป็นต้นไม้มงคลที่ปลูกประดับบ้านก็ได้ ไว้ตกแต่งร้านค้าก็ดี เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมบารมี และให้โชคลาภด้านการค้าขาย เจริญรุ่งเรือง มีอำนาจวาสนา มีบุญบารมี เป็นที่ยอมรับในสังคมให้กับผู้ปลูก ข้อสาม ไผ่กวนอิม หรือกวนอิม ต้นไผ่กวนอิม หรือกวนอิม เป็นต้นไม้ชื่อมงคล เชื่อกันว่าช่วยนำเงินทอง โชคลาภ ความสุข และความเจริญมาสู่ผู้คนในบ้าน ทั้งยังช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และความรู้สึกไม่ดีออกไปได้ เชื่อกันว่าไผ่สามการ สื่อถึงความสุข ความร่ำรวย และชีวิตที่ยืนยาว และต้นไผ่ ห้าถึงหกการ สื่อถึงความมั่งคั่ง ความโชคดี และต้นไผ่เจ็ดการ สื่อถึงสุขภาพร่างกายที่ดี สุขภาพแข็งแรงดี ข้อสี่ ส้มจี๊ด ส้มจี๊ดถือเป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลที่ช่วยเพิ่มโชคลาภให้กับผู้ปลูก เพราะจัดอยู่ในตระกูลเดียวกับต้นส้ม ต้นมะนาว ต้นส้มชนิดต่างๆ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าสามารถดึงดูดเงินทอง ความโชคดี โชคลาภ และความรุ่งเรืองเข้ามาในบ้านได้ และนิยมตั้งไว้ในห้องครัวค่ะ อย่างไรก็ดี ไม่ว่าเราจะใช้ศาสตร์ใดๆ ตามความเชื่อในแบบต่างๆ มามากมายเพียงใดก็ตาม แต่ความจริงที่แน่นอนที่สุดก็คือ เราต้องมีสติไม่ประมาท และวางแผนการใช้ชีวิตให้รอบคอบอยู่เสมอ ประกอบกับการทำความดี หมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล รักษาศีลห้า ประพฤติดี ปฏิบัติดี และขยันหมั่นเพียร พยายามตั้งใจประกอบอาชีพ นี่แหละค่ะ คือความแท้จริงที่จะเกิดขึ้นตามมาของคำว่า ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ได้อย่างแน่นอนค่ะ สาธุ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ